ที่จริงอ่ะก็คือว่าหนูตั้งใจว่า หนูจะขึ้นบ้านหนูจะรีบทำให้มันเสร็จก่อน ทำให้มันเสร็จเร็วมากที่สุดแต่วันนี้เอาไปเอามากคือลืมข้าวว่ามันมันเป็นวันเข้าพรรษาและออกพรรษาซึ่งเราก็จะค่อนข้างจะถือเรื่องนี้นะ เราก็เลยคิดว่าเออ เอายังไงดีพี่ ถ้างั้นก็ต้องรอก่อน รอ รอออกพรรษา ก็คือในช่วงเนี้ยมันก็จะเป็นระยะเวลาที่ตรวจบ้านแล้วก็บิวพอดีทุกอย่างเสร็จ ออกพรรษาปุ๊บก็คือขึ้นบ้านใหม่ อืมเท่านั้นจบ มีเรือนหอแล้วต่อไป เราแต่ อะไรนะมีคนไปเม้นว่า เอ่อ คือแอนอะพูดเล่นแอนพูดว่าเอาถ้าเป็นเรือนหอก็ต้องผู้ชายซื้อนะแม่เข้าใจไหมแล้วมันก็มีคนไปเม้นว่า อะไรวะ เอ่อมันไม่จำเป็นหรอกผู้หญิงหรือผู้ชายซื้อโอ้ยข่อยเว้าเล่น เว้าเล่นไหมเขาเข้าใจคำว่าพูดแบบ พูดประชดให้มันดูแบบดูมีอะไรไหมแบบหมายถึงว่าเราเรา สนุกสนุกกันอะอย่าไปซีเรียสนะคะ